เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยแยก
อ่ะเน้นวางเลย เอามา แล้วไปหยิบของมาอีก ไปเร็ว เอา อำเร็ว แล้วก็ไปหยิบมาอีกหยิบเกลือมาด้วย เอาลอยเร็ว อ่ะตาต่อย มาก็ดีแล้ว เดี๋ยวอยู่ช่วยกันก่อน แกเองก็พอจะมีความรู้เรื่องหยูกเรื่องยาอ่ะเดี๋ยวช่วยกัน
ครับคุณพ่อ
อ่ะ นี่เกลือ เนี่ยเอาน้ำมา
หลวงพ่อทำอะไรครับ
กูจะรักษาควายสิวะไอ้ลอย เน้นเอาไหมหลวงพ่ออีก ย่อย่อย่อ เน้น มา ย่อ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  ย่อ เอาเร็ว โอ้ เอาเน้นตามให้ละเอียดละเอียด เดี๋ยวเร็วๆ หยิบเกลือมา เอา แล้วก็ตามให้ละเอียดละเอียด ตาต่อย ควายที่ชาวบ้านให้เอามารักษา ฉันว่า ฉันนับได้5 ตัว ทำไมวันนี้มันมี6 ตัว มาจากไหนเนี่ย
เอผมก็ไม่รู้หรอกท่านสมภาร
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่รักษาไฟให้หายไปลูกกลับบ้านลูกหายแล้วลูกกลับบ้านลูกไป ไปลูกไปไปกลับบ้านเราลูกไป
เจริญพร ไปไป อ่ะมามันกลับเนอะมันหายดีแล้วอ่ะไป
ขอบคุณครับผมพ่อ
เจริญพรไม่เป็นไร
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ไปไปไปแข็งแรงแข็งแรงไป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  เจริญพรค่อยๆเดิน
ของใคร
ไงเจ้าแก้ว เองมาแต่หัววันเชียววันนี้
ผมจะมารับไอ้แตนกลับบ้านนะคะรับหลวงพ่อ
ไอ้แตนไหน ไม่เห็นมีใครชื่อไอ้แตนที่นี่สักคน ใครกันวะเจ้าแก้ว
ก็นู่นไงนะครับหลวงพ่อ ควายที่บ้านนะครับนั่นแหละไอ้แตนนะครับหลวงพ่อ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอไอ้แตน ข้าก็ไม่รู้ว่าควายใคร
แล้วไอ้แต่มันหายดีหรือยังครับหลวงพ่อ
มันหายดีแล้วล่ะแก้ว ดูมันอยู่หลายวันแล้ว ข้าก็ไม่รู้ว่าควายเอง เลยไม่ได้ให้ใครไปบอก
เมื่อไอ้แต่มันเจ็บ พ่อเขาก็จะฆ่ามันแหละครับหลวงพ่อ เพราะดีที่ผมไม่ยอมผมร้องไห้ขอชีวิตมันไว้ผมสงสารมัน พ่อแกก็เลยใจอ่อน จูงไอ้แต่มาทิ้งไว้ที่วัดตั้งแต่กลางดึก พ่อเขาไม่ได้บอกหลวงพ่อหรอกเหรอครับ
อ๋อ ไม่ได้บอกหรอก บางทีพ่อเองเข้ามาตอนดึกข้าหลับแล้ว เขาก็เลยไม่อยากจะกวนกระมัง แต่มันก็หายดีแล้ว เองเอามันกลับบ้านเสียไป แล้วก็เลี้ยงมันดูให้ดีๆไอ้แต่มันทำให้ข้ารู้จักพ่อเอง ดีขึ้นอีกมากทีเดียวเลยว่ะเจ้าแก้ว
หลวงพ่อว่าอะไรนะครับ
ช่างเถิดเจ้าแก้ว ข้าจะว่าอะไรก็ช่างข้าเถิดไม่ใช่เรื่องของเด็ก รีบเอาไอ้แตนกลับบ้านไปเสียเร็วๆอยู่ช้านักเดี๋ยวพ่อเองจะมาด่าข้าเข้าให้อีก หาว่าข้าเอายาเสพติดให้ลูกเขากินเสียอีก ไป รีบกลับบ้านเถอะไปเจ้าแก้ว
ครับหลวงพ่อ
ไป ลุก แตน นะด้านนี้อ่ะแตนเร็วลูกอันนี้ ย่อแตนเร็ว เดินแตนไปเร็วลูกไป ตามเจ้าแก้วไปแตน
แต่มานี่ มานี่ แต่มานี่ ไป
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยแยก
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus
มันสำคัญตรงที่ว่า บ้านเขามีอะไร แล้วบ้านเราไม่มีต่างหาก เองอยากรู้ไหมว่าพ่อกำลังพูดถึงอะไร สมภารว่าฉันควรจะไปไหม
สมควรทีเดียวแกวน เอาเลยสายแกวน มีโอกาสเมื่อไหร่ต้องรีบไปเมื่อนั้น
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยแยกกอ ผู้คนยังคงเฝ้ารอความหวัง